หลายท่านคงคิดนะครับว่าถ้าจะติดฟิล์มตอนนี้จะเลือกติดฟิล์มเซรามิก แล้วฟิล์มเซรามิกดีจริงๆหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ผิดนะครับถ้าเลือกใช้ฟิล์มตัวนี้ ฟิล์มเซรามิกก็เป็นฟิล์มที่ดีนะครับเป็นฟิล์มที่น่าใช้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เราจะติดฟิล์มเซรามิกเราควรมาดูก่อนว่าฟิล์มเซรามิก เราจะติดฟิล์มแบบไหน ถ้าพูดถึงฟิล์มเซรามิกนะครับจะเป็นฟิล์มนวัตกรรมใหม่เพิ่งออกมาจำหน่ายได้ไม่นานนะครับแต่ที่จริงแล้วฟิล์มตัวนี้จำหน่ายในต่างประเทศในอเมริกามานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตลาดเมืองไทยเพิ่งจะมาบูมเพิ่งจะมาขายได้มาไม่นานนี้เองนะครับ ฟิล์มเซรามิกเป็นฟิล์มนวัตกรรมใหม่นะครับใช้สารเซรามิกในการป้องกันความร้อน จะไม่มีความสะท้อนนะครับจะมองได้เคลียร์ชัดกว่าและระบบการผลิตก็ใช้นาโนเซรามิกนะครับที่มีความละเอียดสูงเพราะฉะนั้นมันจะช่วยในการกันความร้อนเพราะว่าอนูละเอียดกว่านะครับสารเซรามิกเป็นสารที่ไม่มีความสะท้อนเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตั้งฟิล์มบนกระจกนะครับก็จะไม่มี reflect เวลามองจะมองได้ชัดกว่าโปร่งกว่าไม่มีเงาสะท้อนมารบกวนจากสายตาของเรานะครับ สารเซรามิกเป็นสารที่เขาใช้กันความร้อนบนยานอวกาศนะครับแต่ว่าที่ติดตั้งในยานอวกาศก็จะมีความหนาเป็นนิ้วนิ้วนะครับ2นิ้ว3นิ้วแต่สารเซรามิกที่ติดตั้งบนฟิล์มจะมีความบางเป็นไมโครเท่านั้นนะครับมีความบางมากๆฟิล์มเซรามิกจะกันความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มโลหะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับความเข้มเท่ากันจะกันร้อนได้ดีกว่า 10-15% แต่จะได้ความเคลียร์ชัดกว่านะครับไม่มีเงาสะท้อนแต่ถ้ากลับกันนะครับฟิล์มเซรามิกราคาถูกเนื้อจะม่วงจะขุ่นมัวนะครับมองไม่ชัดเวลาเจอแดดแล้วจะเป็นฝ้าและที่สำคัญคือกันร้อนไม่ดีแล้วก็อายุการใช้งานไม่ทนนะครับถ้าหากท่านคิดจะติดฟิล์มเซรามิกนะครับตอนนี้ผมแนะนำให้เลือกใช้ฟิล์มที่มีคุณภาพนะครับฟิล์มที่มีคุณภาพดีๆไปเลยนะครับเพราะว่าฟิล์มเซรามิกเกรดต่ำๆนะครับมันก็จะพอราคาพอๆกับฟิล์ม กันความร้อนด้วยโลหะทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับฟิล์มโลหะแล้วในราคาที่เท่ากันฟิล์มโลหะจะได้คุณภาพที่ดีกว่าการกันความร้อนจะดีกว่าแล้วก็ใช้ทนกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะติดฟิล์มเซรามิกนะครับเราควรเลือกใช้ฟิล์มที่ดีๆมีคุณภาพนะครับ เลือกที่ฟิล์มที่มีคุณภาพที่น่าเชื่อถือได้นะครับอย่าเลือกราคาที่ถูกๆมากๆนะครับถ้าเราจะติดตัวราคาถูกๆนะครับติดฟิล์มเกรดโลหะ ที่ราคามาตรฐานจะดีกว่านะครับราคาก็จะพอๆกันแต่ถ้าเป็นฟิล์มเซรามิกราคาเป็นฟิล์มราคาแพงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ฟิล์มถูกๆไม่ดีแน่นอนและก็เลือกติดตั้งกับร้านที่เชื่อถือได้นะครับเป็นร้านที่ ทำเกี่ยวกับฟิล์ม โดยตรงแล้วก็ ถามจากคนที่เคยติดตั้งนะคนเพื่อนๆที่เคยใช้บริการนะครับว่าฟิล์มตัวไหนมีคุณภาพ ร้านเวิร์นฟิล์มนะครับเปิดติดตั้งฟิล์มมาแล้วกว่า 20 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ร้านเวิร์นฟิล์มเป็นร้านที่เชื่อถือได้ เราเลือกจำหน่ายฟิล์มที่มีคุณภาพดี แล้วก็ใช้งานคุ้มค่าให้กับลูกค้านะครับ ฟิล์มเกรดต่ำๆเราจะไม่ขายให้ลูกค้า เราเลือกที่จะขายฟิล์มที่มีคุณภาพให้ลูกค้าใช้ทนทนเท่านั้นนะครับ เรื่องฟิล์มกรองแสงไว้ใจเราได้นะครับ ร้านเวิร์นฟิล์มเซ็นเตอร์มี 2 สาขานะครับ โค้งสนามเป้าและคลองนารายณ์